สิ่งที่ดีมากนะครับน่าดีใจเพราะว่าการจัดงานครั้งนี้สำหรับคุณเดวิดนั้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับในเอเชียนะครับ
And I'm sure for all the girls and everybody that's gonna be here, it'll be a memory of a lifetime for them to be able to take back and be able to speak about this country and the people.
แล้ว ก็เรียนให้ทราบนะครับว่าสตรีที่เข้าประกวดที่มารวมกันอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดนั้นเนี่ยจะมีความทรงจำที่ไม่ลืมเลือนนะครับเมื่อเขากลับไปเขาก็จะนำเรื่องที่เขาได้ยินได้รู้ได้เห็นนั้นไปบอกกล่าวในประเทศของเขานะครับ
Okay, thank you.
ขอบคุณครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นนางงามท่องเที่ยวโลกชาวโรมาเนียนะครับเมื่อปี สองพันสาม นะครับแล้วก็มีตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการด้วยนะครับเอลีนา you say some word please นะครับ Miss เอลีนาครับ
Hi everybody.
สวัสดีทุกๆท่านครับ
Very nice to meet you all.
รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้พบทุกท่าน
And on behalf of very happy that we we made this fantastic decision that Thailand is the first country in Asia to host Miss Tourism World, and
ซึ่ง
this is the relaunching of Miss Tourism World with Miss Tourism World twenty twelve Thailand.
ซึ่ง รู้สึกดีใจมากนะครับแล้วก็มันเป็นการเป็นโอกาสอันยอดเยี่ยมเลยทีเดียวที่เราได้เลือกประเทศไทยนะครับเป็นประเทศแรกแล้วก็เป็นประเทศแรกในเอเชียนะครับที่เราได้มีการเปิดตัวการจัดนางงามประกวดนางงามท่องเที่ยวโลกในครั้งนี้นะครับ
We choose Thailand not just as a host country where we can held, hold our event. We choose Thailand as a beautiful destination with a beautiful culture, with beautiful people, we match very good. We hope that we will do all our best with your support, of course, that we will be able to promote Thailand to the world.
ซึ่งด้วยการสนับสนุนจากท่านทั้งหลายนะครับ เราหวังว่าเราสามารถ ประชาสัมพันธ์หรือบอกกล่าวเรื่องราวของประเทศไทยนั้นไปยังชาวโลกได้นะครับ
And we will be able to showcase and show to the world what beautiful country Thailand is, with a fantastic people, hospitality, culture, food, tourist attraction, everything. It's a jewel of tourism and of Asia, of the world, I can say.
ครับ ครับก็
หนึ่งคุณสมบัติที่มีความจำเป็นในการเป็นตัวแทนของเมืองไทยก็คือต้องพูดภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษได้ทั้งสองภาษาเลยนะครับ เพราะนั้นก็คือดูคุณสมบัติตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าคิดว่าน่าจะได้มีลุ้นก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อให้เยอะๆไม่แน่คุณอาจจะเป็น Miss Thai Tourism World สองพันสิบสอง ที่จะมาสู่เวทีอันทรงเกียรติก็คือ Miss Tourism World ระดับโลกในประเทศไทยเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ กลับไปที่หน้าเดิมนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวที่แบบว่าวินาทีล่าสุดเลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะกดเข้าไปใน Facebook ของงานนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์เพื่อที่จะติดตามความเคลื่อนไหวนะครับ ก็จะมีในทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับ ก็ฝากไปยังสื่อมวลชนด้วยนะครับ และช่วงนี้คุณเดวิดก็จะมีอะไรประกาศเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับ
I would just like to say, to find the winner of, of Miss Thailand to be in the world final for this year, it's gonna be Mister Don, who's gonna be the national director, and he's going to find the winner who's going to be in the world final from Thailand. So what we have done on behalf of myself and the organization, we've turned around and given him the license for this year to hold that event. And we are very, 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 you know, pleased to be able to say that in the hands of Mister Don, w-, I'm sure.
ประกวดนางงามท่องเที่ยวโลกได้แต่งตั้งคุณสุพนัสดอนจันทร์เป็นผู้อำนวยการของการประกวด Miss Tourism World ประเทศไทยในปีนี้ด้วยครับ ซึ่งอันนี้ก็คือสดๆ ใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ จะเป็นการทำลิขสิทธิ์สัญญามอบให้คุณสุพนัสหรือว่าคุณ Don Daensawan เป็นผู้อำนวยการระดับประเทศครับพิธีส่งมอบใบอนุญาตเป็นผู้อำนวยการ สิบสอง นี้ครับ
ก็เป็นห่วงนะครับโดยเฉพาะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่ นักท่องเที่ยว เรียกว่าขยาดหน่อยแล้วก็ได้ยินข่าวอะไรต่างๆเหล่านี้ในทางที่ไม่ค่อยจะดีที่จริงแล้วยังมีความปลอดภัยสูงยังไปได้นะครับเราไปหาดใหญ่แน่นอนครับหาดใหญ่สงขลาไปแน่นอน นะครับ ครับเชิญเลยครับ
เมื่อสักครู่ผมได้ยินคุณดอนพูดถึง สื่อทีวีนะครับ
ครับ
ไม่ทราบว่า วันที่สิบห้าตรงกับวันเสาร์เดือนธันวานี่ตรงวันเสาร์
ครับ
ใช้ช่องไหนถ่ายทอดสดครับ
กำลัง จะตกลงบางช่องในเร็ววันนี้เจรจากันอยู่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แต่มีการถ่ายทอดสดอย่างแน่นอนช่องฟรีทีวีแล้วจะมีนะครับซึ่ง David, could you please to tell about the uh, the broadcaster or television will uh, from your side, send it global.
Example, in the U K, we're gonna get maybe, maybe eight or nine, uh, T V stations that are gonna be showing it out sort of live for that evening. But the situation is that, um, because, because of the, because of the time difference, it might be the following day.
เดี๋ยวคุณโจนัสแปลให้นะครับเพราะว่ารายละเอียดบางอย่างเก็บได้เยอะกว่าผม
เอ่อก็แจ้งให้ทราบว่าจะมีเครือข่ายไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ประเทศครับ แล้วก็กำลังเจรจาพูดคุยกับทาง Sky ที วี นะครับ ซึ่งเป็นเครือข่ายทีวีที่ดังมากในระดับโลก โดยเฉพาะใน ประเทศอังกฤษแล้วก็ ยู เค นะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะกระจายไกลมากเลยครับ
The show will be broadcasted live all around the countries where they match a bit with the time zone, because being six hours ahead from U K, if we show it on the lifetime, we will be starting about seven o'clock in England, will only be one o'clock in the afternoon, nobody will be watching.
ก็จะเลือกเวลาถ่ายทอดของต่างประเทศตามความเหมาะสม แต่บางประเทศก็อาจจะถ่ายทอดสดเลย แต่บางประเทศเนื่องจากว่าเวลาไม่ตรงกัน ก็อาจจะรอถ่ายทอดในช่วง prime time แทนครับ เช่นประเทศอังกฤษนี่ก็คือถ้าถ่ายทอดช่วงกลางวันจะไม่ค่อยดี จะรอถ่ายทอดตอนเย็นที่ดีกว่า
So in some countries it will be
เรียกว่าวันนั้น นะฮะ และบางประเทศก็อาจจะถ่ายทอดเป็นช่วงๆตลอดทั้งปีหลังจากนั้น โอเคครับ ถ้าหากว่า ไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติม ถ่ายรูปเป็น
ครับเดี๋ยวผมผมเพิ่มเติมนิดเดียว
ครับ
เนื่องจากว่า นอกจากท่านที่ปรึกษาคณะกรรมการที่มาอยู่ที่นี่นะครับ ก็ยังมีหลายท่านที่ติดภารกิจบางท่านก็อยู่ต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะประธานคณะกรรมการคัดเลือก ในประเทศไทยนะครับก็คือ คุณสุพัฒนาอาทรประไทยนะครับ รองประธานในการคัดเลือกนางงามในระดับประเทศไทยนั้นนะครับก็คือคุณโสภาพิมพ์เศรษฐบุตรสิมกุลธร นะครับซึ่งการตัดสินใจ กรรมการตัดสินในระดับโลกนะครับจะเป็นจากฝ่ายไทยอมรวิวัฒน์ท่านพลเอกกิตติรัตนฉายาท่านศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วิจิตรบุญยโหตระท่านพลตำรวจเอกสล่างบุญนาคท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับอีกหลายๆท่านนะครับที่เป็นที่ปรึกษาเรียกว่าชุดใหญ่เลยท่านดรนิลวรรณเพชรบุรณินนะครับ คุณลัดดาวันวงศรีวงศ์คุณระเบียบรัฐพงษ์พานิช งานนี้ไม่ต้องห่วงนะครับบอกยังไงยังไงเราสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนไม่อายใคร น่าจะเป็นงานแรกที่เราคนไทยทุกคนจะต้องจดจำไว้ในประวัติศาสตร์ผมขอเอาชีวิตและประสบการณ์ทั้งหมดเป็นเดิมพันเลยทีเดียวนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็กราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้
เอาซ้อนอะไรกันนะซ้อนอะไรกันนะซ้อนเหรอเอียงหน่อยนะครับเอียงหน่อย วันนี้วันประวัติศาสตร์
โอเคกล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สยามนิรมิตด้วยนะครับพี่ คุณพรทิวาเชิญเลยครับ เชิญเลยครับพี่วัลปาครับเชิญด้วยน้องน้องอ้นด้วยนะครับสยามนิรมิตเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ทางสถานทูตเชิญด้วยนะครับ